ป้าหอมเลยเลย
ลองเบิ่งแจ่วสาวผู้ไทยนี่ เป็นได้เลย จะไปเสือไอ จะไปเสือ ฮะ ไปเสือก็
โค
ไปโซนปาเตอร์เต็มเรียบร้อยเสือกระโบกข้างแน่
นี่
เสือกระบูดข้างแน่
เฮ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปมื้อนี้ก็พาไปเลาะป่ามื้อนี้
กป่า
เอามาน้อยไปเกยหยุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนดีครับสู่ช่องบ่าวภูไท วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาอยู่หากินทุกคนเลย พาเด็กน้อยเป็นบรรยากาศมื้อนี้ว่าสิไปเจาะเบิ่งโซน ที่เฮาสิบุกเบิกมื้อนี้นะ ว่ามันสิมีทางไปบ่
ว่าจะ
พุ่นละโซนเฮาก็อยู่พู้ทุกคน ไกลเติบแต่เฮินไปนี่ประมาณ ลักหนึ่งสองลักนี่แหละ ไป ปีนี้พาสาวไทยเอ็ดอีโซนหนึ่ง
Let's go. <laughs> เพิ่นเลยชวนหา
เนี่ยเพชร
หันทางรถไถไปทั้งเลย
นี่คอมันห้ามลาวนี่ คอเลาะแดดละไป ก็คอมาทำได้หาเลาะแล้ว ไป
ตุ๊
งามเลยเขา
เขาอันนี้ ลงกะ
ไปกดหอดเลย เมื่อนี้มาเบิ่งทางนะ โซนมีแต่โซนให้แผ่นเดียวนี่คัน เอาจะคอเนาะเขาเจ้า ถ้าเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วนี่ โอ้มาคือ ดกขนาดพีงมาคือ โบยเข้าเปื้อฉับไปได้กระดอ โอ้ยพอเกี่ยวเลยได้เขานี่ พอเกี่ยวแล้วเขา
น้ำเกาะไอ้เด้อ
น้ำเกาะโฮเด้อ น้ำเกาะโฮล้านเด้อ
โอ้โห เหี่ยวเขา
เฮ้ย
โอ้
เอ็ดดีตาเด้อ
ดี
ดีตาคนน้อยเด้อ
แล้วส่วน
เบิ่งมึงแงนเห็นแงนเห็น
ทาเพิ่นอ้อมก็โตมัน ทานานพอไหม อยู่หามไปแล้วเสร็จแล้วคนน้อยพอดี เดี๋ยวไอ้ ยุงมีห้ามบ่ ฮะ
ส่งกระส่งขาดเข้า
2-3 ปีทุกคนไม่ได้มาจอบบางโซนตัวนี้
ปกไม้ตีไว้จน
ซ้ำเฮนเลย เพราะว่าปะหลายปีนะโซนตัวนี้นะ
ยาวไปพูด
ก่อนเราจะปลูกเป็นต้นเรา ตัดยางบงก่อน ตัดยางบงทางก็เป็นเฮ้ยเขาเจ้า มาไทย มาดุด ปลูกมันต้นแบบ คือสีแผงเต็มทุกคนเลย โอเค <laughs> เพราะมันเป็นป่าหกทุกคน เอาก็ชิทางก่อนนะถ้าว่ามันแผงกัน ทางก่อนทางก็จูดจึงให้เขามาเบิ่ง
ทางมันจูดนะ กับมูลค่ามันจะประมาณซ้ำกัน
แต่เก่าก็มาทางมาตัดหญ้าคู่มื้อคู่ปีทุกคนเลยคู่เธออยู่ แต่ เหตุผลที่บ่าวไผปะเนี่ย ช่วงนั้นบ่าวไผมีสบาย เกือบย่างไม่ได้ทุกคนเป็นพยาธินะเอาง่ายๆก็เลยปะโซนตัวนี้นะ พอดี <laughs> ปะหลายปีมันก็หกทุกคน กับปีนี้ก็รู้สึกว่าสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะก็เลยจะมาโค มาหักษาเมื่อย แล้วก็จะเป็นเมื่อบ่เนี่ยเป็นมาปลูกเป็นต้น จะหกมีหกทุกคนเขาจะต้นเอ็นเฮลเชิญ เอ็นเฮลไม่ปิ้งโอ้ย มันเถอะเฮ้ย นี่คนไก่เลยเบอร์นี่ดู คนเขาจะเอ็ด แต่บางทีจะเอ็ดลัดลงหอดห้วยเลย
เอาพอดีนี่พอ
โซนตัวนี้แต่เก้าค่อยปลูกผสมผสานนะคนปลูกมัน โกยกับปลูกยังโบ่งปนกัน แต่เก้าก็ได้เล็มนำโซนตัวนี้แหละว่าโซนตัวนี้กว้างกว่าหมู่ได้ประมาณ เฮกตาร์ปลายนะโซนตัวนี้นะ ถ้าปลูกเป็นต้นก็ห่วย ได้ละได้หลายล้านเติบอยู่ตัวคนเลย <laughs> โอ้โหเบยยุง
ตบยุงเฮ้อ
<laughs> ครับเจอครับเจอ
ฮะ
ปะกลับเฮาไปนี่ มาเบิ่งมาเจาะไปซื้อตัวคนเลย อีกประมาณ ที่หนึ่งสองเทศก็จึงมา
เบิ่ง
ทางมาตัดยังบง
เบิ่งพอจัก
เมื่อไปเต็มเครื่องเต็มคลองก่อน
มันว่าเมยเด้ผู้ออกมันว่าเมย
เมื่อย โก้ย ขี่คอแม่ก็ยังเมื่อย
เมยเด้โก้โก้แม่นี่เป็นคนเมย
เมื่อหา เกมผ้าเกมมีดเกมรถไทยทุกคน มาตัดยังบวกมาทาง เอาทางเฮาจูดทางแน่กันนะจึงเฮอ พวกรถพอดรถไทยเขาจะมาไทยเฮอ ถ้าว่าเฮาเขาก็จะมาเบิ่งตอนมันหกนี่ ยังเขาจะเอาราคาแพงทุกคนเลย ถ้าเขาจะเห็นหน้าที่มันเป็นเขาจะกระสีว่าราคาทื่อๆนะ เอามาทางก่อน พอดีเลยเขาก็เอาตัดยังโบงเลย หายังโบงก็จ้างเขาเจ้าดู
มาลงยัง
ไปมือเฮามือเฮา เฮาก็มอดเฮินเลยก็สิเอ็ดอยู่ในกินไปนี่ หากินกินข้าวก่อน ตอนสิบ่ายๆเขาว่าเขาจะขึ้นไป หายิงนกเขาทุกคน ขอยขึ้นสุดก้อนนี่เขาเจ้ายังเกี่ยวเขาอยู่นะ อันนี้ลายมือเติบเลย น่าจะแล้วทุกคนจะขึ้นไปจอบลองเบิ่ง อ่ะก่อนอื่นก็ ต้องเอ็ดกินข้าวก่อนทุกคนเลย <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้องเขาเจ้าว่า นี่อาหารหามื้อนี้ ลาบ ซี้นงัวเผา มื้อนี้เฮอสาวไทยเป็นเชฟมื้อ เชฟกระทะเหล็ก <laughs>
กระทะเปื้อเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากิน ลาบ ซี้นงัวเผานำกันมื้อนี้ เอาสิมาแบ่งทุกคนแบ่งเอ็ด สองเมนู ซอยจุกับลาบ นี่ตะเดียลาบไปนี่ ตับนี่ค่อยก็ไม่กล้ากินเลยคน <laughs> บางคนก็จะมักขนาดตับหวานแต่ค่อยมีกล้า สองตอนนี้เขาจะมาเอ็ดซอยจุ ตัวละลาบนะ ผักแกมหามันนี่ก็โอเคเลย นี่ มาลีนไหม บางคนจะ ห้องต่างกันทุกคนแต่ละบ้านห้องไม่คือกันเลย แต่บ้านค่อยห้องมาลินไหม
โอ้คือมีเผาเฮ้ย
บ้าน FC ห้องนั่นเลยก็
พอกินกับลาบ
คอมเมนต์มาบอกเด้อมาเถอะห้องต่างกันนะ เอาสิมาเผา ก้อยก็แซ่บเลยมาลินไหมนี่ เผาก็แซ่บไปแช่น้ำ ซอยตอนแลบๆ
เอาตอนซ้ำเลย
ตอนพอได้กิน
คำนี้ว่า คันหาเนาะ
ตัวนี้ซอยจุ อาหารของเซอร์โดยเฉพาะเลยมัน
อยู่บ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นว่าเมี่ยงซื่อได้อค่ะแบบนี้ แม่นแต่ว่าเฮ้ย
แม่น
คันไปหยะคันไปดอง คันไปดองคันได้กินแบบนี้นะโว้ย
ห้องต่างกันทุกคน บ้านสมคอยนะ คาดว่าไปงานดอกงานบุญก็จะเขาเจ้าโคโง่ห้าโง่นะ เขาเจ้าซอยตอนแบบนี้นั่นแต่ไปขั้นห้า จำเจอเพเจอวีเขาเอิ้นว่าเมงเซอร์ มาเด้อมากินเมงเซอร์เด้อเขาเจ้าห้องกัน บัดคนในเมืองเขาจะฮ้องซอยจุ ฮ้องต่างกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปลาเหลือแหละอันนี้แก
หลายเติบ
ซื้อเกลือเป็นหนูมาพี่ก่อนทุกคน แซ่บแซ่บ ผักหอมหอยซอยหลายๆพอเชื่อแจ่วน้ำ นี่เอ็ดแจ่วก่อน โดยลูก คันตาเด้แสบตาเด้คันไผเด้ แจ่วพีคมๆ
ลองเบิ่งแจ่วสาวผู้ไทย เป็นไงเด้อ
ไม่ได้อันนั้นเนาะ ถุงยางคัน
หอมเลย เตะดังเขาเลย เอ็ดกินต้องสี ถ้ามีสีมีแล้ว โอเค สีมือซาบไทย ยังไม่ตกไปลงเลย อ่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ได้เรียบร้อยอาหารเรา นี่แหละ กินกันขึ้นเดียว <laughs> ยังมาเถอะ
อิ่มละ
กินข้าวกับเมย <laughs>